Perform an aerial 360 spin while dismounting a wolf or a boar เพื่อนๆจะต้องทำการหมุนตัว 360 องศา ในขณะที่กำลังออกจากสัตว์ จะเป็นหมูป่าหรือหมาป่าก็ได้นะคะ แต่เอาง่ายๆก็ไปที่ Shifty Shaft เพื่อขึ้นหมูป่าจะดีกว่าค่ะ วิธีการขี่สัตว์นะคะ ก็ให้กระโดดขึ้นไปบนหลังมันตรงๆ หรือว่าจะบินลงไปที่หลังก็ได้ค่ะ ส่วนการออกจากการขี่สัตว์นะคะ สามารถกด Space Bar ติดกัน 2 ครั้งได้เลย หรือว่าจะทำการไปตั้งปุ่ม Dismount หรือปุ่มที่แบบออกจากสัตว์นะคะ ของทรายตั้งไปเป็นตัว E นะคะ ให้เป็นปุ่มเดียวกับการออกจากยานพาหนะก็จะง่ายหน่อย ได้หมูแล้วนะคะ ก็หาแบบพวกหลังคาที่มันพื้นมันสูงๆหน่อย จากนั้นก็ค่อยกระโดดออกแล้วค่อยหมุนตัว แต่ว่าเมื่อกี้เจอศัตรูแล้วก็พุ่งไม่ดีด้วยค่ะ เลยต้องไปหาที่ใหม่นะคะทรายเลือกเป็นเนินข้างหน้าเนี้ย กะว่ากระโดดไปใช่ไหมคะ space bar space bar แล้วก็หมุนแบบนี้ได้นะคะ แต่โชคไม่ดีเพราะว่าตกลงมาตาย แต่คิดว่า quest ก็น่าจะผ่านเหมือนกันค่ะ ที่ต้องระวังก็แค่ตอนกระโดดนะคะ พยายามหมุนให้ได้ 360 องศา